สวัสดีครับคุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาคุณตาคุณยายคุณพี่คุณน้องแล้วก็คุณลูกคุณหลานนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมอั๋น เอวอ่อนครับ มาจากโคราชครับผมผมมาเต้นเวลามีงานเท่านั้นครับผมงานใหญ่ๆเต้นงานเล็กไม่เอา กลัวชีวิตเข้าโรงพยาบาลครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ตัวอ่อนมาก
สวัสดีครับผม
ชื่อคุณอะไรครับ
ผมชื่ออั๋น เอวอ่อนครับผม
อ๋อ ดูจากการแต่งตัวแบบนี้ออกมาจากบ้านไม่น่ารอดมาถึงที่นี่นะฮะ วันนี้จะมาเอ่อเต้นในแนวไหนแบบไหนยังไงครับครับ
วันนี้ผมก็จะมาเต้น cover อีสานครับผม
เขาว่าอีสาน
รักอ่ะ ดีจังเลย
เอาเหอะแสดงเลยดีกว่า
เออได้
อ่ะพร้อมแล้วเชิญเลยครับ
อ่า สุดขั้วนะสุดขั้ว
เย้
ครับ
ครับ ให้เขียวให้เขียวแน่นอน ต้องให้เขียวอยู่แล้ว
ขอบคุณครับผม
เดี๋ยวดูว่าได้สามเขียวไหมขอดูของฟิล์มกับของคริสครับ อ่า
ขอบคุณครับผม
ดีใจอ่ะ ดีใจจังเลย
เออ
ฉันรักอั๋นเอวอ่อนพูดเลย
เออคือคุณไม่ต้องแบบว่า skill แบบสูงส่งหรือคุณไม่ต้องแบบเต้นระดับโลกเต้นบ้านๆและให้มันโดนใจเราเนี่ยมันก็เข้ารอบแล้ว
ขอบคุณครับผม
แม่
ไม่ใช่อย่าไม่ใช่ว่าไม่มี skill นะคะที่ทำแบบเนี้ย
เออ นี่นี่นี่จะบอกให้มีคนที่เอวอ่อนไม่แพ้คุณ
อยากพูดเหรอ
เต้นอย่างนี้ใช่ไหม
จะบอกให้อยู่ในตู้
เป็นอย่างนี้
ผมก็เต้นได้
ออกมาเลย
อ่ะดูหน่อย
ออกมา
เห็นน้องเต้นแล้วนะ ถือว่าดีแต่ยังดีไม่ถึงที่สุดนะ
ค่ะ
เออ
เออ เฮ้ยพี่หนูไม่ไหวอะ
เป็นไร เป็นไรครับพี่เป็นไรครับ
สั่นไปทั้งตัว ช่วงล่างที่สั่นปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย หายใจไม่ออกเลยเนี่ยช่วงล่างผมเนี่ย
เอาละครับตอนนี้อ่ะได้ใจจากเราสามคนไปมาดูผลโหวตนะครับจากท่านผู้ชมว่าให้กี่เปอร์เซ็นต์
อ่านอ่าน ใส่แว่นเหมือนเดิมเถอะ
ฮักเร็วฮัก